ต้นนี้ก็ปลูกเพิ่งได้สี่เดือนนะครับซื้อมาต้นละร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องเพิ่งปลูกได้สี่เดือนเองครับพี่น้องเพิ่งแตกยอดได้หนึ่งยอดครับสำหรับต้นนี้มาแล้วครับมาแล้วครับใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วนะครับสิบเอ็ดเดือนครับผมก็ได้แค่สิบเอ็ดเดือนเองนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านทุกเคารพครับผมสำหรับต้นนี้ผมก็กันหนึ่งปีอีกแปดเดือนครับผมหนึ่งปีกับแปดเดือนครับพ่อแม่พี่น้องครับต่อไปก็จะเป็นรายการต่อไปนะครับแปลงต่อไปครับปิ้งสำหรับต้นนี้ก็อยู่ที่สองปีครึ่งครับพี่น้องเอ้ยไอ้คนปลูกมันหนีไปประเทศอิสราเอลเลยนะครับต้นนี้ครับมันไปเห็นงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอามาอีกแล้วครับหนึ่งต้นอันนี้ก็สอง สองปี กับอีกหาเดือนคือกันครับกับแป้งคือกันนั่นแหละเห็นว่ามันงามก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องโอ้เห็นว่ามันงามก็เลยถ่ายให้เบิ่งนอกๆไปปิ้งต้นนี้ครับยังไม่ถึงสี่ปีนะครับอยากได้ลูกมันแต่มันก็ไม่ยอมออกลูกสักทีครับสำหรับต้นนี้โอ้โหโหมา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 ไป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 เลยครับไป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 อ้าวมาแล้วครับท่านพี่น้องครับต้นนี้ครับออกดอกสุดๆเลยครับโอ้โหโหสวยงามครับสวยงามสวยงามสวยงามเอาโหโหดกจังเลยว่ะแต่จะติดลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนติดตามตอนต่อไปนะครับเอาไปไปไปยาวไปยาวไปยาวไปเอาโอ้โหต้นนี้ทำไมมันใหญ่จังวะผมยี่สิบห้าปีแล้วครับท่านไอ้เพื่อนผมมันก็ตายไปหมดแล้วโอ้โหยี่สิบห้าปีครับต้นนี้สามารถทำลูกได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องปีที่แล้วก็ได้เกือบถึงสองร้อยโลก็ได้เป็นเงินก็หลายหมื่นบาทเอายาวยาวยาวไปอีกครับยาวไปอีกหนึ่งแปลงครับยาวไปเลยครับยาวไปเลยครับยาวไปเลยครับยาวโอ้โหเอาต้นนี้ทำไมมันเล็กๆทำไมมันลูกดกจังครับไม่ใช่ลูกมันที่ดอกดอกดอกครับมันยังไม่เป็นลูกครับนี่ดอกมันมานะครับดอกดอกดอกทุเรียนนะครับไม่ใช่ดอกมันนะครับอ้าวเอามามาอีกโอ้โหต้นนี้ทำไมมันสูงจังนะอ้าวก็ผมยี่สิบห้าปีแล้วนี่ครับเอาเพื่อนไปไหนเหรอครับไอ้เพื่อนผมมันก็ตายไปหมดแล้วนี่ครับอ่าเอาเหลืออยู่ผมแต่เพียงผู้เดียวที่เหรอโอ้เหลือหลายต้นเหมือนกันครับอ้าว อ้าวต้นนี้เป็นอะไรครับโอ้ผมเป็นรากเน่าโคนเน่าครับสำหรับต้นทุเรียนที่อายุมากๆแล้วถ้าฝนตกกระหน่ำลงมาเรื่อยๆมันอาจจะเป็นโรคเน่าโคนเน่าถึงเป็นเช่นนี้นะครับรอแต่วันตายอย่างเดียวนะครับมันรักษายากเหลือเกินอ้าวตีนี่นี่ตีนี่นี่แต้ว ไอ้ต้นนี้ก็เตรียมตัวตายได้เลยนะครับเปิดธรณีกันแสงให้ไปเลยครับสำหรับวันนี้ก็พ่อยายหนวดก็จะลาไปก่อนครับต้นทุเรียนมันจะตายแล้วครับพี่น้อง